สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านเลยนะครับ FC ครับ คลิปนี้ขอนำพา FC นะครับ มาเรียนรู้และก็ผมจะประกาศรับซื้อเหรียญ 25 สตางค์ปีนี้ครับ ใครไม่ซื้อผมซื้อเอง ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาภายในคลิป อย่าลืมเป็นกำลังใจกับผมด้วยในการกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารจากทางช่องด้วยนะครับ FC ครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ ขออธิบายนะครับ เกี่ยวกับเหรียญสตางค์นะครับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับ ทั้ง 25 สตางค์และ 50 สตางค์ให้ฟังพอคร่าวๆก่อน นี่คือเหรียญที่ออกมาเพื่อใช้ในการหมุนเวียน เป็นเนื้อทองเหลืองครับ FC โดยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมเล่นหากัน ในรูปแบบของทั้งที่เป็นรูปแบบในปีพ.ศ. และรูปแบบในเหรียญที่มีการนะครับ ผลิตผิดพลาดหรือ mint error นะครับ และในรูปแบบอื่นๆที่นักสะสมนะครับ เล่นหากัน ต้องบอก FC เลยครับว่าคลิปนี้นะครับ เป็นการเล่นหากันในรูปแบบของปีพ.ศ. ซึ่งถ้าใครมีเหรียญ 25 สตางค์แบบนี้เยอะๆ เก็บไว้ ผมแนะนำเลยว่าหลังจากที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ให้รีบนะครับ ไปเอากระปุกออมสินของท่านมาทุบแล้วก็ดูปีพ.ศ. ด่วนเลย เนื่องจากว่านะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมารับซื้อเหรียญ 25 สตางค์นะครับ ปีพ.ศ. 2544 ครับ อ่ะ ขึ้นภาพให้ดูครับ FC นี่คือนะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อจาก FC ในคลิปนี้ โดยนะครับ เหรียญนี้มีขบวนการผลิตทั้งสิ้น 10,000 เหรียญ เหรียญนี้นะครับ ผลิตเท่ากับปี 2542 นะครับ ใครนะครับมีปี 2544 หรือนะครับมีปี 2542 ช่อง Super Coin Channel นะครับ ยินดีรับซื้อประเมินราคาทุกสภาพ ผ่านใช้รับซื้อนะครับ 1,000 บาทถึง 2,000 บาท ถ้าไม่ผ่านใช้รับซื้อ 2,000 บาทถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียว คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจะเข้าใจนะครับ ในรูปแบบของเหรียญที่มีราคารับซื้อนะครับ และนะครับ ใครที่ฟังไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวผมเอา QR code ให้ FC ก็สแกน QR code แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคากับทางช่องเราต่อไป คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ